สิมาเรียนหกมึง เอ้ยเป็นตะโไป ไป ยังลง ลองมึงพี่น้องลองเบิ่ง มึงน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
สอดให้มันลง มันลงลงแถวพื้น
อืมบัดนี้ข่อยคือบ่หอดพุ่น เอา ตาสวย
เออเออ
เอาแกะไว้ทั้งมือกันว่าให้มันให้มันเข้ามาก่อน
เสียทั้งนั้น
อืมเนี่ย
เสียแถวพื้นมาแล้ว
เออ นั่น เอาเกีย
นั่นละ
นี่ไงขึ้นจิบะเนี่ยเหยียบตัวนี้จิบะเนี่ย
เหยียบต้นไม้
เหยียบตัวไม้อ๋อเหยียบตัวไม้ เดี๋ยวมันก็สิ มันก็สิแรงขึ้นมาของมันเอง
มันขึ้นหมดหมดคือ
เหยียบ ขาเนี่ยขาเนี่ยพี่น้องขาไปเหยียบ
เอาอันนี้เข้ามาก่อนมันเพราะ
เหยียบได้ ไปเหยียบไม้ไหม
อันนี้เข้ามาก่อนมันบ่
โอ้มันนั่นบ่แยกออกจากกันอืมโอเคโอเค เอามาทางนี้ พยายามมันนะหามันโดดหอดปุ่นไหน นี่จ้ะ
เอาแตะทั้งนั้นบัด
เอาแตะทั้งนั้นสักก้อนแล้วอ่ะ เออ
แล้วเขาเจ็บทั้งนี้แตะทั้งนั้นเจ็บแล้วเจ็บแล้วมาทั้งนี้มาหมด
เออ อย่ามาเบิดเจ๊ เออ
อืมบัดนี้เหยียบ
นี่ นี่ตี
ลองฟัดอีก
ฟัดอีกดิ
อืม
เออมานี่เจ็บเป็นมานี่
เออ แล้ว
มานี่
สอดทั้งนี้
มาทางนี้ไป อืมข่อยสีก็ตั้มเป็นอยู่ที่บันนี้พี่น้องเลย
ตัวนี้มันบ่ขึ้น
อ้าวมันบ่ขึ้น ได้ต้องแรงไปเรื่อยๆเด้อนี่ เดี๋ยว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 เอาออกก่อน เอาออกก่อนยาย เอาเอากันสวยออกก่อน
นั่น
เอากันสวยออกก่อน มันบ่อ่ะ ได้มันบ่อ่ะ
ของกัน
ได้มันของกันฉันว่า
ไหมของกันมันบ่แม่นได้เนี่ย
อ่าโอ้บ่แม่นได้ไหมไหมมันของข่อยผิด อ่าไป อ่าแล้ว
บอกว่าเลย
อยากจะฝากสัตว์ไหมก่อน สัตว์แมน สัตว์แมนหอดหัวคุณ อ่าสัตว์แมนก็ไม่ได้ โอ้ขันหัวคุณเด้อ
เอาแตะทั้งหุ่น
เออเอามาทางนี้
แตะแล้วแตะให้มันเหมือด
เนี่ยให้หมด
แตะ
แต่สักก้อน วัดเนี่ย เหยียบทั้งขา
ฟัดมาอีก
นะ คอยเลยเห็นเด็กน้อยผู้ชาย
จะฟัดหลายเที่ย
คนมัน
มันคุย
ตำหูเป็นกันนี่แม่เด็กน้อยนักเรียนผู้ชายนะว่ายังมันเก่งแค่ไหน เออเบิ่งดูน วิดีโอเป็นตำ
แตะทั้งนี้
เด็กน้อยผู้ชายไม่ที่ไหนที่จริงแต่ว่า
แตะทั้งนี้
เอาแต่ที่นี่เออ
แตะไปมันเหมือน
เนี่ยก่อนไปฟัดอืม เปลี่ยนทางขา
อีก
พี่น้อง
ฟัดเสียเดียว
เห็นขาข่อยบ่ เห็นขาข่อยบ่นะข่อยขาอยู่ ข่อยสิเห็นขาบ่ ต้องให้เห็นขาบ่ ขาเปลี่ยนเหยียบไม่เด้ ข่อยบ่กล้าซัดแฮงข่อยยังฮอดหัวโอ้ได้
ตัวนั้นมันขึ้นเหมือนบ่น่ะ
ขึ้นเบิดดู มันอ้าเบิดอยู่
แกะทั้งคุณก่อน แกะทั้งคุณก่อนจังไรมา
แล้ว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  ไงมา โอ้ยเห็ดหนักเลยพี่น้องเลย ขา
พอแล้ว
ขาก็ต้องไปพร้อม
วุ่นวาย
โอ้ มันบ่อ้ามันบ่อ้า
มันคึมมัน
เออ อากาศ ถ้าว่ามันตั้งตำไงอ่ะจัน
คึมหน้าคึมหลัง
เมื่ออันเมื่อใดฝน โอ้ยอ่องข่อย